ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ซอโซ่
โอ้
ใช้เสมอ
พระขมือ
ชอเชอ
เธอเธอ
ต้นไม้
ต้นไม้
ยอหญิง
ยอหญิง
โสภา
คุณนะครับ
ยอหญิง
มาให้
อะไรลูก
ที่มันเป็นเหรอ
นี่ไงยอหญิง
มาแบบนี้นาย
แบบนี้ทำไมลูก
นี่เนี่ย
ยอหญิง
ยอหญิงแบบนี้
ครับโสภา
โหฮา
ดอชดา
แต่ฮาตา
สวมหัว
หัวหัว
ตอปะตัก
ตอปากา
ปักไว้
ปักไว้
ถอฐาน
ขอหาร
เข้ามาลอง
ข้ามาลอง
ทอมนโท
พอมงโค
หน้าเศร้า
น้าเข้า
ทอผู้เฒ่า
พอปุ๊บเข้า
เล่านิทาน
มา
ฮะ
นี่
เออ นี่ไงลูกผู้เฒ่ากำลังเล่านิทานให้เด็กๆฟัง วินอเนน
จองเองนะ
เล็กเล็ก
เก๊
ดอเด็ก
เออ
ดอเด็ก
ขาย
อาจิโน่ดอเด็ก
ตอเก
แข็งแรง
แข่งแดง
ตอเต่า ตอเต่า
กากา
หลังตุง
หลังจุ๊ก
ถอถุง โอ้ยอะไร
เจ้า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 แบบว่าอยู่
บอกว่าถ่ายรูปเหรอ